ทำความสะอาดจอและเก็บฝุ่นให้เรียบร้อย วางฟิล์มให้ตรงตามช่องยึดบนถาดติดตั้งฟิล์มทั้ง สี่ จุด ลอกเลเยอร์ด้านล่างฟิล์มออก ดึงถาดติดตั้งออกจากกล่องแล้วฟิล์มจะติดตั้งอัตโนมัติ ดันถาดกลับเข้าไปในกล่อง ดึงเลเยอร์ด้านบนออก ติดตั้งง่ายๆ เพียงแค่ หก ขั้นตอน เราก็จะได้ฟิล์มกันรอยหน้าจอ Apple Watch แล้วนะคะ